สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเรา Ex-Play นะครับผม
ไอ้เชี่ยเดี๋ยว
สำหรับคลิป fight ในวันนี้นะครับผมเป็นการเจอกันระหว่าง
สับไปแล้วนี่หว่าสับใหม่สับใหม่สับใหม่เมื่อกี้โบสับ
คอนแทคเตอร์ นูอาด้าแล้วก็ คอนแทคเตอร์ ซุสนะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เพิ่ม ไม่ติดหรอก
ไม่ติดเลย
ไม่ติด
อ๋อ มันสี่ขึ้น ไอ้นี่เป็นโอลิมไหม
ไม่เป็น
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 น่ะไอคิวไอ เน็กซัสเน็กซัสชุดปกติไม่เป็นโอลิมไอเวน อ่ะ
ฮะ
โอเค พอดอ วางเลย <coughs> ชาร์จสองหนึ่งเม็ดนี่ แล้วก็บวกเขาหนึ่ง ตัวนี้หยิบขึ้นมือ
อืม
เออ เอาไงดีวะ เปิด เปิดไว้เปิดไว้ ใจสอง มันไม่ได้บูทคอเว้ย มันต้องบูทบนไอ้นี่เปียสปิริต แต่ว่าแล้วผ่านเลย เย้เหี้ยหายอ๋ออยู่นี่
จัว
หืม
ไอ้ชุดใหม่มันชาร์จบ้านนี้ตัดได้นะ
ก็ใช่แต่ชุดเก่ามันไม่ชาร์จ อันนี้
ชาร์จ
อืม
แท็กเลย
อ่ะฮะ
ตีบวกหนึ่ง แมงสอง
อืม เดี๋ยวขอถามอะไรอย่าง ไอเนี่ย ไอรีเทเวอร์
อืม
มันเก็บตัวที่มีเคนเกนตรงนี้หรือว่าขอแค่มีเคนเกนในในเทคก็พอ
มันเขียนเคนเกนนะมีเคนเกนอยู่
อ๋อโอเคคือเก็บอะไรก็ได้ที่มีเคนเกน
ไม่มีเคนเกนไง
อ๋อมีความสามารถเคนเกนโอเค
ไอ้พวกที่มีในเทคมันไม่เกี่ยวเลย
อืม
หนึ่ง
ไม่แฟดไม่แฟด
หนึ่ง
ได้เปิดเปิดก่อน ไม่มีการเล่น
หนึ่ง
พอเถอะ เอออ่ะวาง หนึ่งสอง สาม สามใบ นี่ โอ้อ่ะแท็บจั่ว อีเวน จ่ายหนึ่ง อัญเชิญ ขอขอสิ
อ่ะ
แล้วก็เอ่อเอา อันนี้ก่อน เอาตัวคอชาร์จนี่ แล้วก็ตัวมันจั่ว ทิ้ง ทิ้งหนึ่งถ้าทิ้งอ่า สาวกเกตแข็งแทง คอร์สไม่เกินตัวที่ทิ้ง แล้วก็ไอ้นี่เทละครั้งเนาะ บูตี้เบฟสปิริตไอ้สปิริตรวมร่าง
อืม
ถอดเลย เก็บไว้แล้วผ่าน
เข้าเจอ โอ้โหกูมีแต่มึง เล่นยากจัง
นะกูยังทำอะไรไม่ได้อะตอนนี้
สาม อุ้ย
ใครจะบอกใครจะบอก
แล้วก็ชาร์จทิ้งหนึ่ง มันบอกว่าเมื่อลง
อ่า
บุตรคอหนึ่ง
ว่าสวิตช์ดับเบิลโนวาพวกมึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูไปซื้อต่อ
อะไรนะ
ขี้เกียจหาซองไอ้สัตว์
ซองอะไรนะ
ดับเบิลโนวา
ไม่รู้หาเอา
ดับเบิลโนว่าไม่มีเลย
โอ้โหกูหาจะคอเสีย
ตี
เอ่อไม่แฟด
มึงวางไว้ไหนเปิด
จาก
จ่ายสามตัวหนึ่งเห็นไหม
อ่า แฟดแล้วกันอันนี้คอนแทคสกิลจ่ายสองแทงห้าต่ำ
ไม่แฟด
ไม่แฟดอ่ะมา
เฮ้ย แฟดปะ
จ่ายสาม
ตัวหนึ่ง แฟดไหม
ไม่แฟด
ไม่แฟดผ่าน
โอเค เข้าเทิร์นคอดอ อะไรวะเนี่ย อ่าเหมือนเดิมแท็บจั่ว จ่ายสอง อันนี้จั่วสามทิ้งสามแต่ทิ้งลบหนึ่ง ตามจำนวนหน่วยได้
มึงใส่คิดด้วยเหรอ
มันไม่มีการใส่อ่ะเข้าใจหน่อย
ยังด่าไอคิวเลยมั้ง ใส่ทำไม
ไม่เดี๋ยว
เด็กเด็กมันใส่ได้ไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยนั่นใส่ซาก้าอะไรก็ได้ไอ้เหี้ย
ชอบนะที่แบบแม่งมีเสียงแบบข้างหลังอ่ะ
ธรรมดา
เดี๋ยวลงอะไรไม่ได้เลยดีกว่าเพิ่งเห็น ผ่านเลย สามมันเยอะก็ใช่ว่าจะดีวะ
อืมดี จัด
ไอ้เหี้ยมันมีแต่ซูด วัดหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวขอชาร์จ ไอ้เหี้ยหน้าคอนแทคมันครบแล้วอ่ะ
ไม่มีน้ำมันเลย
ไอ้เหี้ยวิกวิกมีตัวธรรมดาด้วย
ไอ้นายมึงกี่เขาแล้ววะนาย
หก
หกแล้ว
เร็วจังวะ
เอา เอ้ยเป็นเองเปล่า
เออ มึงมา ไอ้ชูมาดูเพื่อนมึงดิ
อะไร เฮียอะไรน่ะ มึงเล่นสีฟ้ากับสีขาวเหรอ
ไอ้สีฟ้ากูยังมีบ้านสองหลังเอง
ขึ้นมือ
ขอโดนอ่ะเอายัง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 โทษโทษโทษไอ้ยังไม่จบเทน
ยัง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  อันนี้ขึ้นมือ
ปัญหาอะไรของมึงคืออะไรไหมเปอร์
เออ ฮะ
มึงใส่เมทัลแค่สามใบ
มันใส่แค่นี้ก็พอ
แท็ก
อ่า
ตีโดนหนึ่งเขา ขึ้นมือ
ไม่แฟด
แฟด มันไส้ว่ะ ตายซะมึง
เพื่อนตายสุดสลาย
อืม
แทงหกสาม แล้วก็จ่ายสองใช้เมจิก ใช้เมนเอ้ยเออใช้เมน สาม โอ้โห ไอ้เชี่ยไม่มีแต่อะไรที่ไม่น่าทิ้งทั้งนั้นเลยอะ ทิ้งหนึ่ง นี้กับ อุ้ย ทิ้งอะไรไม่ได้อะ ไปไปไหนประโยชน์น้อยสุดวะ เออมึงแล้วกันอ่ะ ต่อไปนี้ เอ้ยทิ้งใบเดียวนี่หว่ามีนัวด้าสองใบเออ
แฟด
อ่ะ
เคนเกต คอชาร์จ แฟดไหม
แฟดแฟด ไดวอ เบรกก่อนเลย
ไม่แฟด
อ่ะไม่แฟดโอเคจบละตัวตีหาย
ตี
อ่ะ
แฟดไหม
เออไม่แฟด
ไม่แฟด หนึ่งสิ่ง ผ่านเถอะ
อ่ะโอเค เข้าเทิร์น
ดอ ดอ ไปลืมรีเฟก แอทสเต็ป
เออ
ตี
ไม่แฟด
แฟด เคนเกน เฮ้ยลืมจ่ายหนึ่งจากอันนี้ด้วย ขอโทษขอโทษเกน เคนเกนไอ้นี่
อ่ะเห็นเคนเกนโดด
โดดจัด อันนี้ อืมไอ้นี่
อืม
เดี๋ยวก็ชาร์จอะ แปดไหม
ไม่แฟด
เป็นหนึ่งชาร์จก่อน ไม่แปด
เยอะเกิน
สองซิม
ต่อตีตีเซยิงหนึ่ง
อืม
ตาย
ใครชนะวะไน
ไอ้ไหนไง
จะ
สามโอ้โห อยากงั้น
ต้องเริ่มก่อน
จะไป หลังๆมึงไม่ได้เริ่มก่อนบ้างวะ
จ่ายสอง หนึ่ง สอง สาม
สามเม็ด เจีย ชาร์จสามเลยเหรอ
หนึ่งสอง สาม
อื้อหือ
ผ่านเทิร์น
เดี๋ยว <coughs> ลง ใจสอง หนึ่ง โอเคอย่างไรได้อันนี้ขึ้นมือแล้วก็บวกคอ แล้วก็คอชาร์จเป็นเขา จ่ายสอง นี้เมื่อลง เอานัวด้าก่อนคอชาร์จเป็นบวกเขานี้บวกคอ แล้วก็บูทให้ตัวเองกับเพื่อน อืม พอสองแล้วเชงกิน
เย้ยมาเบฟ
ตัวสี่ โอเค อ่ะแปะเลย การ เปิดกล่อง อันนี้ไอเดี๋ยวเพลงกินก่อน แล้วก็
อืม
ปืน บูทแล้วก็นัวด้า บูทให้เบฟสปิริต
อืม
แล้วก็ปืนลงมาจั่ว ทิ้งนี่
อืม
ไม่มีค่าเท่ากันอ่ะ เทิร์นนี้ลงไปก็ไม่คุ้มนี่เทิร์นหนึ่งอยู่เลย
อ่ะดูดี
เออทิ้ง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 แม่งอะไรอ่ะ
อ่ะ
เอาเข้าแรกเลย
อืม
ติ
แฟะ จ่ายสาม ช่วยจุนหนึ่ง แฟดไหม
ไม่แฟด สองสิบ
เอ๊ะ
ผ่านเลย
แรงจุงเบย จะตายแล้วนะ
ทำไมไม่เอามาเบฟกับไอ้นี่วะ
จะตายละ
ลีมันฟิตหรือทองคุงมันฟิตไปไอ้เหี้ย
ยังไม่วายมีเสียงแม่งเข้ามาอ่ะ
โอดินเข้า
โอเค
ขึ้น แล้วก็ชาร์จ ไอ้นี่เป็นเมื่อลงอย่างเดียวเนาะ
ใช่ ดี พี ตอนนี้หมื่น
สามเลย
มันตึงจังวะ
แล้วก็ชาร์จ ชาร์จ
นี่มันมีแต่ซุดว่ะ นี่มือมือ มือเจ็ดใบมีมือหกเจ็ดใบนี่มีแต่ซุดเลยนะ
มีแต่สุด เด็กสุดไง แอทแทกสเต็ป
อ่ะ
ตีจ่ายหกแม่ง
เอาเลยเหรอ
ปฏิเสธยัง หมุนเข้า ก็จ่ายแม่ง จ่ายเลย
เชี่ยไม่แฟด
แฟด บวกสองเขาจน แฟดไหม
อากิล่ามันจะมาละไม่แฟด
แฟด จน ไม่แฟด
ไม่แฟด
หนึ่งซีม เทิร์น
โอเคจบเทิร์นเข้าเทิร์นใหม่
ขอดอ รีเฟกโอ้
เชี่ยมือแม่งอย่างหนา
แอทแทกสเต็ปไป
อ่ะ
ตีบวกหนึ่งเขา ลงหลุมอ่ะ
ไม่แฟด
ไม่แฟด
หนึ่งกูก็นึกว่ามีอะไร
ไม่มี
อ่ะยัง
อ่ะ หมู
ขอดู นี่จ่าย ยายเบฟ จ่ายสอง กดมันลงนะ
อืม
อ่าขอช้าก่อนขอช้าเป็นเขาแล้วก็ตัวนี้บูทคอ
อืม
แล้วก็จั่วสองแต่ถ้าเกิดนูวาด้าเบฟอยู่จั่วเพิ่มหนึ่ง แล้วก็ทิ้งสอง
อืม
อะไรวะเนี่ย เอออ่ะ ลากชุบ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 บ้านคิวติก้า
อืม
ปึ๊บ สอง สามเม็ด บวกหนึ่งเขาสองขอ
อ่ะ
อ่ะมีอะไรไหม
อืม
ทำอะไรไม่ได้ อีกใบหนึ่ง เอาไปนี้ ลงมาเบฟเลย โนด้าเอ่อ สี่ ขอชาร์จนี้แล้วก็บูทเวฟสปิริต
อืม
ตึ๊บ โหมือไม่มีอะไรแล้ว อ่ะใครแรกเลย
อืม
คนนี้ตี อ่าเมื่อตีเปิดสี่ สอง สาม สี่ โดดเบฟ ทั้งคู่
ใช่
อืม
Diamond Wall
โอเคหนึ่งซิม โอเคอ่ะตีต่อ แทง เดี๋ยวมันก็ลงบ้านไปเก็บไว้ช่างมันเถอะ ผ่านเลย เอาแฟดไหม
ไม่
ไม่ไม่แฟดผ่าน มือไม่เหลืออะไรละ
อยากโดนทะลวงไหม
มา พร้อมละ มือแม่งหนาเลยชิบหาย
วางบนเขา เผามันขึ้นมือ แล้วขอชาร์จ เบิร์ดไปก่อน ใจ ขอชาร์จ
เดี๋ยวกดเล่นมาแล้ว
เมื่อลง
อืม
เปิดสาม สองใบนี้
อืมอาคิร่า
ที่เหลือทิ้ง
เชี่ยมือแม่งกลับมาเต็มอยู่แล้ว
โอเค โอเทน
เมนิเฟสไอ้นี่มันใช่ไหม
ใช่
วางฟรีไอ้วางใจหนึ่ง
เก่งเก็บ
ยังเกมฟรีเนาะ
ใช่ใช่เก่งเก็บ
โอเค
อ่า นี่เห็น
จ่ายหนึ่ง หรือว่าไม่จ่าย
ใจหนึ่ง
อ๋อ
บนเขา จะมีใบ แล้วก็ เก็บเผาขึ้นมือ
อืมสองใบแล้วนะ
มันมีใบนี้
อ่า มาแข่งเกณฑ์
แล้วก็มีใบนี้
ยืนยืนซิมโบให้มันด้วย ไอ้ยืนคอ อาคิล่าแม่งสองใบ
เมื่อวาง
อ่า
อืมเขาใช้ เมื่อเมื่อลง
อ่าแทง
แทงหนึ่งซิมขึ้น
อ่ามีมีหนึ่งซิม
อ่าแทง แทงได้ได้จุดสอง
งั้นเหลือนี่ไว้
ตายไม่เกิด Attack
อืม
ตีแทง แทงได้ได้จุดสอง ไอ้นี่เห็น บวกหนึ่งเข้า เก็บ
เก็บบาวานใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วก็อันนี้เมื่อตี บวกหนึ่งเข้า แต่ละครั้งจนหนึ่ง
จั่ว แฟดนะ
อืม
ใจห้าแทงสูงสุด คุ้มไหมวะ เออ
แปด
อืม
เคนเคน
ไม่กด
แปดไหม
ไม่แฟด
ไม่แปดหนึ่งสี่
หนึ่งซิมวิ่งอยู่
สี่เลือด
อเล็ก เฮียเกือบได้สัตว์ เอาละ
อืม
ไปจั่ว แท็บอเล็กจั่ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวละ เก่งเกน คอแอค
อืม
ตีสกิลอันนี้เบิร์สปิริตไม่เกิด
อืม
ไคโฮสามสองเลือด
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์ของนัวด้าแล้วก็ซุสนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ
เนี่ยอุโมงค์มีนี่ใบเดียว
ยังไงถ้าเกิดมี misplay หรือว่าการเล่นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยพูดคุยกันได้ใต้ description นี้นะครับ
มีประวานด้วย มีลีออนไหม
เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ไม่โอเคเฮียมีลีออนไม่มีลีออนก็ไม่โอเคป่ะวะ